สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวงวาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้เจ็ดไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Chariot ไพ่ The Hangman แล้วก็แปดเหรียญ ห้าเหรียญนะครับ The Temperance หกดาบ The World ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่เก้าดาบอิทธิพลใต้สำรับเก้าถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกครับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เจ็ดไม้เนี่ยเป็นไพ่ของการอดทนต่อสู้ดิ้นรนแต่มันเป็นไพ่ที่กำลังจะสำเร็จแล้วนะครับแปลว่าตัวคุณเองมีความ ที่จะก้าวนะครับไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์พูดง่ายๆคือเราอยากจะพัฒนาอยากจะเติบโตอยากจะไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีนะครับมันก็จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายความสำเร็จได้ดีแต่ตัวคุณเองต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไพ่เจ็ดไม้เนี่ยถึงแม้จะเป็นไพ่ของความพยายามความอดทนความตั้งใจก็จริงแต่มันก็มีอีกนัยยะหนึ่งไพ่เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกๆใบเลยไม่ว่าไพ่ไหนจะดีก็แล้วแต่แต่มันก็จะมีข้อเสียปนอยู่ทุกใบเลยนะครับอยากจะบอกว่าเจ็ดไม้ข้อดีคือความอดทนความพยายามการมี passion นะครับมีความรู้สึกที่ดีแต่ถ้าเจ็ดไม้เนี่ยในทาง negative เนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเราเองอาจจะพยายาม เขาเรียกว่าล้ำเส้นหรืออาจจะพยายามตื้อเขามากเกินไปหรือพยายามแบบส่งข้อความมากเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะครับอันนี้ผมแปลตามเอ่อไพ่นะครับไม่ได้บอกว่า ไม่ได้จัดว่าตัวคุณเป็นแบบนั้นแต่หมายความว่าให้คุณพยายามนะครับในลักษณะของการที่ต้องรู้ด้วยว่าบางทีอะไรมากเกินไปหรืออะไรน้อยเกินไปเราก็พยายามสมดุลแล้วก็ balance จะดีกว่าเนาะเพราะว่างี้ครับตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเหมือนกับเราส่งข้อความไปเขาก็ไม่ตอบนะ โทรไปก็ไม่รับ อ่า ไปตามก็เหมือนกับจะ เดินหนีอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยดูเหมือนกับว่าอะไรก็ดูไม่ค่อยได้ดังใจ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกอึดอัดใจนะครับ เป็นวิตกกังวลอะไรแบบเนี้ย แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามันเกิดในสถานการณ์แบบเนี้ย ให้คุณน่ะหยุดก่อนนะครับ คือคน คืออยากจะบอกว่าคุณอดทนอดกลั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ต่อสู้ดิ้นรนก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้ามันมากเกินไป มันกลายเป็นมานะทิฐิ มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเราทำอะไรแล้วมันดูโอเวอร์ในสายตาเขานะครับ เขาอาจจะดูรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าแบบเราตื้อเกินไปอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเกิดเราทำมากเกินไปมันก็จะไม่ดี ดังนั้นอยากจะบอกว่าให้เราอารุ่มอร่วยนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องมีการพลิกแพลงสถานการณ์ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำแล้วมันไม่มีอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้น นั่นแปลว่าเราทำผิดทางนะครับ ถ้าเราตื้อแล้วเราตามแล้วเขายังแบบ คือ สมมติว่า เราส่งข้อความไปนะครับ เขาไม่ตอบ แล้วเราก็ส่งไปรัวๆๆๆเลยแบบนั้น หรือโทรไปหลายครั้ง เขาก็ไม่รับ นั่นแปลว่าให้รู้ไว้เลยว่าเขาไม่โอเค นะครับ มันเหมือนกับเราอะไป ไปล้ำเส้นหรือไปคุกคามเขามากกว่าอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อง mindset ใหม่นะครับ เราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อง mindset ใหม่ เพราะว่าอะไร เพราะทำแบบเดิมแล้วผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม ยังไงมันก็ไม่ได้ ถูกไหม ดังนั้นน่ะยิ่งจะเป็น negative ให้เขาอีก เพราะเขาจะรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญใจ ว่าทำไมเราต้องมาแบบอะไรเบอร์นั้นอะไรเงี้ย ให้เขาแบบนิ่งๆเงียบๆไม่ได้เหรอ จริงๆเขาก็อยากจะพูดแหละ แต่พูดไปมันก็ไม่จบไง มันก็ต่อความยาวสาวความยืด ดังนั้นเราต้องรู้ตัวเองนะครับ เราต้องรู้ตัวเองว่าโอเค เรามากเกินไป เรา เราแบบเข้าหาเขาเยอะเกินไป เราต้องประนีประนอมโดยการที่เราต้องหยุดแล้วปรับ mindset ใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่สถานการณ์ จากการที่เราต้องตาม เราก็กลายเป็นว่าหยุดนิ่งบ้าง เงียบบ้างนะครับ เผื่อบางทีแล้วอ่ะ เราอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ สี่ห้า วันหรือหนึ่งอาทิตย์ แล้วค่อยส่งข้อความไปใหม่ดูนะครับ แต่ก็ต้องส่งไปแบบน้อยๆ บรรทัดสองบรรทัดก็พอ ไม่ต้องแบบโหล่ายาวเหมือนเดิมนะครับ หมายความว่าให้เราติดต่อกับเขาน้อยลง เพราะว่าการติดต่อ การที่เขาไม่ตอบมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากคุย ถูกไหม หรือเขายังไม่พร้อมรับตอนนั้นก็ได้ ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย การที่เขาไม่ตอบไม่ได้แปลว่าเขา เขาไม่อยากตอบตลอดชีวิต มันก็แค่ช่วงจังหวะนั้นนั่นแหละ เขาอาจจะมีปัญหา เขาอาจจะแบบยังโกรธเราหรือยัง hurt กับเราอยู่ แล้วเรายังไปส่งข้อความ มันก็ยิ่งทำให้เขา hurt สิ ถูกไหม เอ่อ ประมาณนั้น อันนี้ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ อันนี้ผมอะลองใช้จิตวิทยามองกลับ ใช้มุมมองกลับเอา แต่แค่อยากจะบอกว่าบางทีแล้วอะเราต้องรู้จักด้วยนะครับ ความเหมาะสมตรงไหนอะไรตรงไหนอะไรแบบเนี้ยเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง เขาก็คงจะรู้สึกแบบนั้น ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเราอย่าทำนะครับส่งไปข้อความสองข้อความก็พอแล้วอันนี้มันก็สร้างความหงุดหงิดให้เขาแล้วแหละเพราะคนไม่อยากคุยอ่ะต่อให้ส่งมาหนึ่งข้อความบางทีก็รบกวนแต่เราก็ไม่แต่เราก็อยากจะเขาเรียกอะไรล่ะอยากจะเช็คชัวร์อยากจะนั่นจะนี่โอเคเข้าใจแต่ไม่ควรเยอะเกินไปถูกไหมประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไพ่บอกว่า ตัวเราเองสามารถที่จะอะลุ่มอล่วยหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แต่เราอ่ะเองต้องพยายามเอ่อเขาเรียกว่าดาวความรู้สึกของตัวเองลงไปอะไรที่เรามีความรู้สึกที่เราพยายามมากเกินไป มันจะทำให้ตัวเรากดดัน เพราะอะไรครับเราจะยิ่งเหมือนกับว่าเรายิ่งแบบต้องเข้าใกล้จุดมุ่งหมายมากๆเราก็จะต้องแบบพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายนั้นมันใกล้ถูกไหมมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกอะส่งข้อความหนึ่งข้อความสองข้อความไม่ตอบงั้นฉันก็ส่งไปเลยสิบข้อความแบบนั้นอะมันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมมันก็ไปกดดันเขาความต้องการของเราไปไปเดือดร้อนคนอื่นอันเนี้ยก็ไม่ควรถูกไหมครับผมอาจจะพูดในลักษณะที่ว่าอาจจะดูเหมือนกับ เนกาทีฟสำหรับตัวคุณแต่ตามจริงผมอยากจะ คือคุณอาจจะรู้แหละแต่คุณอาจจะแบบเขาเรียกว่า มันใช้อารมณ์อะตอนนั้นน่ะเราอาจจะไม่รู้ไงว่าบางทีเราก็ทำผิดเหมือนกันเราก็อย่าทำถูกไหมอันนี้ผมมาแนะนำนะครับไม่ได้สอนเนาะหลายคนบอกว่าคุณบูสอนได้ดีมากเลยค่ะขอบคุณครับแต่ผมไม่ได้สอนผมแค่แนะนำเท่านั้นเนาะอะไรประมาณนี้คืออยากจะบอกว่าเราก็แค่แนะนำให้ฟังว่าอย่าทำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันจะกดดันเขาและยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ่งไม่อยากคุยแล้วเขายิ่งแบบเดินหนีเราอะถูกไหมดังนั้นอะเราอย่าตื้อเขามากเกินไป ให้เราวางปล่อยวางก่อนถึงแม้เราจะเนกาทีฟถึงแม้เราจะมีความคิดมากวิตกกังวลมากๆเลยนะครับจากไพ่เก้าดาบนะและเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราแบบเนกาทีฟเยอะๆเรายิ่งต้องแบบเฟดตัวออกไปเลยเพราะอะไรครับเพราะเรารู้แล้วว่าเรากำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันเป็นโทสะหรือโมหะของเราโทสะกับโมหะคืออะไรโทสะคือ ความ คือโมโหอะเอาง่ายๆก็คือโมโหก็คือเอ่อใช้อารมณ์นั่นคือโทสะส่วนโมหะคืออะไร คือดาวประจำตัวของคุณด้วย <laughs> เธอโมหะจริตคือดาวราหูก็คือดาวประจำตัวของชาวกุมโมหะหมายถึงความลุ่มหลงความอยากความยึดติดนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณต้องขจัดมันออกไปนะครับ รู้ไหมครับว่าดาวราหูเป็นดาวสองขั้ว ถามว่าดาวสองขั้วยังไงสุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่งแต่ก็เป็นดาวที่ปล่อยวางด้วยเช่นกันมันเป็นดาวยึดติดและดาวปล่อยวางมันอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะจะปล่อยวางโดยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจาก The Temperance เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงหรือคุณจะจมปลักอยู่กับปัญหาตรงนั้นหรือจะแบบเอาให้ได้ตอนนั้นน่ะนะครับแต่มันจะสร้างความอึดอัดให้กับตัวเขาเห็นไหมครับมันอยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจนะถ้าเราปล่อยวางแล้วเราอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งจากไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยแปลว่าเราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนเราต้องพยายามเคลียร์ใจตัวเองดาวนะครับตัวเองลงมาอย่าให้ตัวเองอะนะครับไป เขาเรียกว่าอะไรพลังงาน energy มันมากเกินไปที่เราจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างเกินไปนะครับความรักความสัมพันธ์คือความประนีประนอมความเข้าใจ เขาจะคิดว่าเราไม่เข้าใจเขา เขาจะคิดบอกว่า ไม่ตอบก็น่าจะรู้แล้วว่าเราไม่อยากคุยแล้วจะส่งข้อความมา แบบสิบข้อความเพื่ออะไรแบบนั้นเป็นต้นเขาก็คงจะคิดแบบเนี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง บางทีอาจจะคุณอาจจะไม่เห็นภาพถูกไหมดังนั้นเนี่ยเก้าถ้วยอยู่กับตัวเองนิ่งๆก่อนแล้วค่อยๆตกผลึกไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆแต่อย่าฟุ้งซ่านนะครับบางคนยิ่งตกผลึกยิ่งคิดยิ่งเยอะยิ่งฟุ้งซ่านไปใหญ่อันนี้ก็ไม่ดีนะหมายความว่ามีความสุขกับตัวเองไปทำอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกเช่นนะครับบางคนก็อาจจะไปแบบอ่านนิตยสารนะครับไถฟีดไถเฟซดูหรือว่าไปดู Netflix ไปดูอะไรก็ได้ดูยูทง YouTube หรือว่าจะไปดูติ๊กตง TikTok อะไรเงี้ยก็ได้คือทำให้เรามีความรู้สึกแบบผ่อนคลายหรือไปช้อปปิ้งไปแบบ เยียวยาด้วยหมูกระทะก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วแต่ตัวเราเลยเราทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขเมื่อเราอยู่กับตัวเองหรือจะไป hang out กับเพื่อนนะครับแก้ hurt ก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่อย่าแบบ อย่าแบบอย่าแบบจนเมาเกินไปแล้วกันนะครับเพราะมันก็ขาดสติเหมือนเดิมดังนั้นก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเยียวยาได้ด้วยตัวเราเองไพ่เก้าถ้วยมาบอกว่าเราสามารถเยียวยาด้วยตัวเราเองได้และทุกอย่างมันสามารถเยียวยาได้จากไพ่ใบนี้ด้วยหกดาบ หลายคนอาจจะเห็นดาบแล้วกลัวจริงๆหกดาบเป็นไพ่ที่ดีมันเป็นไพ่ที่เราอาจจะยึดติดอยู่แต่ถ้าเราปล่อยวางมันจะเหมือนกับเรากำลังขึ้นฝั่งนะครับดาบเนี่ยมันถูกปักด้วยด้วยดาบเนี่ยปักที่เรือเนี่ยมันมีโอกาสจะจมลงก็จริงนะแต่ถ้าถึงฝั่งเราก็ปลอดภัยถูกไหมครับมันก็คือการปล่อยวางเคยได้ยินคนสมัยก่อนพูดไหมว่าเอ่อตัด ตัดได้อะนะครับมันก็คือฝั่ง มันแปลว่าถ้าเราถึงฝั่งอะทุกอย่างมันก็จบตอนนี้เราเหมือนกับเราอยู่ในกระแสคลื่นลมกับในมหาสมุทรอะเอาง่ายๆหรือในในน้ำอะแต่ถ้าเราถึงฝั่งทุกอย่างมันก็ปลอดภัยนะครับแบบนั้นเป็นต้นมันคือการเยียวยาตัวเองหกดาบแปลว่าเราไม่ต้องทำอะไรเราพยายามอยู่นิ่งๆเฉยๆทุกอย่างจะค่อยๆเคลียร์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยแค่คุณอยู่นิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองเงียบๆมีพื้นที่เป็นของตัวเอง safe zone แล้วให้ safe zone เขาด้วยเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ถูก ตามไม่ถูกคุกคามไม่ถูกกดดันแบบนั้นเป็นต้นนะครับการที่เราเป็น safe zone ให้เขาเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกปลอดภัยและก็อยากอยู่กับเราแต่ถ้าเรายิ่งทำให้ทุกอย่างมันดู ดูแบบแย่มันจะยิ่งกดดันแล้วยิ่งทำให้เขาจากไปดังนั้นเราต้องพยายามตกผลึกให้ได้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำนะครับเราควรจะต้องปล่อยวางในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เราสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันไพ่ The World มา The World มาพร้อมกับเอ่อราชินีถือไม้ เราควรต้องบริหารเสน่ห์บริหารตัวตนความรู้สึกสิ่งต่างๆเราต้องมี passion ก็จริงแต่เราต้องควบคุม passion ให้ได้และเราต้องพยายามปล่อยวางเราให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่โดยการที่เราต้อง หยุดวงจรในเรื่องของความอยากนะครับกิเลสหรือสิ่งต่างๆให้ได้ก่อนชั่วคราวถ้าเราทำได้ปัญหาต่างๆที่เราวิตกกังวลเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็น ปกติคือคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปเช้ามาคุณก็ทำงานนะครับตกเย็นคุณก็ ไปหาอะไรทานนะครับอร่อยอร่อยก็ได้หรือไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปอะไรก็ได้เพื่อให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลายในระหว่างวันนะครับและเราพอตกเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ทานข้าวอะไรเสร็จเราก็กลับบ้านนะครับไป ดูอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็นอนต่อแบบนั้นก็ได้ให้เราเป็นแบบพยายามอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็รีแลกซ์ให้มากที่สุดเพื่อให้เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดส่วนการที่เราคิดถึงเขาเรายังวิตกกังวลกับเขาเนี่ยให้เราค่อยๆปล่อยวางไปถ้าเรามัวแต่โหยหาความรู้สึกกับสิ่งต่างๆมากเกินไปมันจะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกดาวแล้วก็ยึดติดจมปลักอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะครับอันนี้คือห้าเหรียญเราจะเป็นการด้อยค่าตัวเองถ้าเราพยายามปล่อยวางแล้วเราพยายามมีสติกับการเรียกสติกลับมาเนี่ยทุกอย่างมันจะจบและเริ่มต้นใหม่ได้ทำให้เรามีความสุขความสมหวังและทำให้เรามีความโดดเด่นได้จากราชินีถือไม้ถ้าเราพยายามบริหารเสน่ห์พยายามเข้มแข็งมันจะทำให้เราสามารถกลับมาคุยกันกับเขาได้อีกครั้งหนึ่งในสำหรับบางคนอาจจะเป็น long distance relationship นะครับบางคนอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจนะครับมีความวิตกความกังวลเพราะเขาไม่เติมเต็มกันแล้วเราก็ไปกดดันเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาแต่เราอ่ะมีความรู้สึกที่อยาก active อยากเจออยากคุยอยาก อยากปฏิสัมพันธ์แต่เขากลับไม่ค่อยมีเพราะเขาอาจจะไม่ว่างเขาอาจจะไม่ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับแล้วมันเป็นทางไกลด้วยมันเลยทำให้เรายิ่ง negative นะครับยิ่งทำให้เราวิตกกังวลทำให้เรายิ่งกดดันเพราะเราไม่เห็นเราไม่รู้ทุกอย่างนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นก็อยากจะบอกว่าเราต้องปล่อยวางแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับรักทางไกลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องพิสูจน์อีกยาวนานเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีเราก็ต้องอดทนนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าบางทีอ่ะการเป็น long distance เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องเยียวยาตัวเองให้มากสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ